ขอแสดงความเคารพ ท่านพระศรี ธรรมภานีและ พระเถระเถรานุเถระทุกรูปที่อยู่ในที่นี้ วันนี้ได้มีโอกาส มาพบ ครูสอน พระปริยัติธรรมครูสอนนัก พระปริยัติธรรม ประจำโรงเรียน ก็ ห่างกันไประยะหนึ่งจากโรคภัย วันนี้ก็มีโอกาสได้มา แล้วก็ได้ เห็นเรื่องต่างๆนึกว่ามาเล่ากันฟังก็แล้วกัน จากที่ผมเห็นมาแล้วก็ได้ไปในต่างจังหวัดด้วย แต่เผอิญว่าที่นี่เป็นในตัวเมือง แต่ถึงในตัวเมืองก็ตามที ในอนาคตถ้าเรามองไปข้างหน้า เราอยู่กันแต่ในวัด เราจะอยู่ยาก โดยเฉพาะวัดเล็กๆที่ไม่มีผลประโยชน์รายได้ จะลำบากมาก ส่วนหนึ่งก็เราต้องออกไปเผยแพร่ธรรมะ ให้คนเขาเข้าใจธรรมะกัน เขาจะได้รู้จักรักษา เพราะว่าสิ่งใดที่ เขาเห็นไม่มีประโยชน์เขาก็ทิ้งไป ต่อเมื่อเขาเห็นประโยชน์เขาจึงจะรักษา ปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่ ไม่ค่อยเข้าวัด อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง ที่จะเล่าคือพูดให้ฟังนะคือเล่าให้ฟังนะ มีโยมมา คุยด้วย แล้วก็บอกว่า เด็กรุ่นใหม่ไม่อยาก นับถือพระพุทธศาสนา ถามว่าทำไม บอกเด็กมันบอกว่า พระพุทธศาสนาสอนว่า ทำบาปแล้วต้องไปตกนรก ศาสนาอื่นไม่มีนรกไปนับถือศาสนาอื่นดีกว่า มันพูดว่างั้น ตายแล้วไม่ต้องตกนรก อันนี้ พอฟังแล้วก็รู้สึกเออคนสมัยนี้มันเขาคิดของเขาอีกแบบหนึ่ง เขาคิดของเขาไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นหน้าที่นะ ที่เราชาวพุทธโดยเฉพาะพระ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นครูสอนศีลธรรม ในโรงเรียน ควรจะต้องชี้แจง ให้เข้าใจให้ได้ หลักสูตรก็มีอยู่นะแต่ส่วนหนึ่งน่าจะ ทำอย่างไรให้เขาเชื่อ เรื่องของการทำชั่วทำดี ให้ได้นะให้เขาเชื่อเขาเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้า ผู้ที่เป็นครูสอน ตอนต้นๆเนี่ยเหนื่อยผมรู้ผมก็เคยไปสอนสมัยก่อน ทั้งเหนื่อย ทั้งต้องเดินทางหลายๆอย่างเมื่อก่อนผมไปนั้นไม่มีค่าตอบแทนด้วย แต่ถึงมีค่าตอบแทนมันก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก แล้วก็เกือบจะไม่ได้ รับผลอะไร จะไปสวดไปฉันกับพระอื่นๆเขาก็ไม่ได้ต้องเพราะว่ามีชั่วโมงสอน ท่านต้องทำไปนานๆ จนเด็กที่ท่านสอนเนี่ยมันโต นั่นแหละถึงจะมี เห็นผลบ้าง ที่บางคนนะบางคนมันย้อนกลับมาเออหลวงพ่อเคยสอนเรา ผมไปต่างจังหวัด พระก็ปรารภบอกว่า แย่เลย พวกผู้ใหญ่เขาก็ไม่เข้าวัด เพราะเขาไม่มีกิจกรรมอะไรเขาก็ไม่เข้า เด็กก็ไม่เข้า ก็เลยบอกถ้าท่านอยู่อย่างเงี้ยต่อไปอยู่ไม่ได้หรอกนะ ลำบาก และนี่ก็เลยบอกว่าท่านต้องใช้วิธี วิธีหนึ่งก็คือเข้าไปตามโรงเรียน พอเข้าไปโรงเรียนเนี่ยมันไม่ใช่สอนเด็ก คือเขาบอกว่าพอเข้าไปโรงเรียนเขาก็ไม่ได้ให้สอนเด็ก ไม่ต้องสอนเด็กก็ได้ก็บอกกับท่านไปว่างั้น ช่วยเหลือก่อน ช่วยช่วยเหลือครูช่วยเหลือโรงเรียนไปก่อน แล้วก็เอาของไปแจกเด็กบ้าง ผมก็ให้นโยบายกับพระในภาคบอกว่า เอาแค่ว่าพอเดินเข้าโรงเรียน ให้เด็กมันนึกว่าเออหลวงพ่อมาแล้ว แค่นั้นละพอนะให้เด็กมันร้องเด็กเล็กๆมันร้องเรียกว่าหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้วแค่นั้นก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่า คนที่ เราสอน มันก็จะมีบ้างแหละที่กลับมา กลับมาแล้วก็มาช่วยเหลือวัดบ้าง เห็นได้ชัดแม้แต่ในเมืองนี่ก็เหมือนกันเอาแค่วัดผมเนี่ยนะ มีพระไปสอนในโรงเรียน แล้วเขาก็จะมาเป็นรุ่นรุ่นกันมาทำบุญ ถึงถึงนัดกันว่าเดือนนี้วันนี้รุ่นหนึ่งมา ร่วมกันทำบุญที่วัด มาเลี้ยงพระเลี้ยงเณร พระเณรก็พอได้ฉัน อันนี้สำคัญหนึ่งนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ผมก็เคยไปสอนเหมือนกัน นอกจากวิชาความรู้แล้ว ข้อประพฤติปฏิบัติ แม้กระทั่ง ห่มจีวร กิริยามารยาทคำพูด ทุกอย่างอะเสขียวัตรนะ เสขียวัตร แล้วก็แต่งตัว ทุกๆอย่างเนี่ยต้องให้เป็นที่ศรัทธา ไม่ใช่เฉพาะศรัทธาแต่เด็กนะ ข้อสำคัญต้องศรัทธาให้ครูศรัทธาด้วย ถ้าครูไม่ศรัทธาเขาก็ไม่นิมนต์เรา อันนี้เป็นเครื่องสำคัญเหมือนกันเอาละเดี๋ยวจะมีวิทยากรนะคนนี้เอามาเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ ก็ ขอเปิดประชุมณโอกาสนี้ แล้วก็ขอ ให้พระครูสอนนักธรรม และตั้งอกตั้งใจ โดยเฉพาะนะ ใครที่เก่งด้านไอทีหรือน่าจะ ทำสื่อการสอน น่าจะรวมตัวกันขึ้น และผลิตสื่อการสอนแล้วก็แจกกันช่วยกัน อาจจะซึ่งบางรูปก็อาจจะไม่ค่อยเก่ง แต่บางรูปเก่งพอได้สื่อการเรียนการสอนแล้วมันจะดีขึ้น จัดกลุ่มเข้าแล้วทำน่าจะดีขึ้นก็ขอโอกาสไว้ในที่นี้ขอแสดงความยินดีที่ท่านทั้งหลายได้สละเวลา มาร่วมกันประชุมแล้วก็ จะได้ดำเนินการกันต่อไป ในโอกาสอันสมควรขอเปิดประชุมณโอกาสนี้